สวัสดีครับพี่น้อง อยู่เถียงสวนอิสานบ้านบะฮีคือเก่าแล้วครับ มื้อนี้ก็ได้ลองมือลองขี้เกียจของไฟโบคือเก่าแล้วครับ ตอนนี้กำลังตามหา300ครับ300วิครับ ขันบ่ถึง300ก็อย่าสิไปแข่งครับ ซิ่งหมูครับ ตำบลละเวียงเด้อตอนนี้กำลังฝึกปื้อครับ ทีมงาน พลังหนุ่มไฟแรงครับ ตอนนี้ก็เห็ดบัง10เส้นครับ ทำบ่ได้150ขึ้นก็ บ่ต้องไปแข่งเลยครับ ซิ่งเป็ด ตำบลธาตุ ตอนนี้กำลัง ของเซียนแบงครับบ่าวแบงเฮา เอาขึ้นฐานแล้วครับรอจุดอย่างเดียวแล้วครับ นี่ครับคือเก่าแล้วครับพระเอกของช่องครับนี่ครับน้องมาครับผม สวัสดีพี่น้องนะครับ อ้าว คือว่าจังสั้น เฮ้ยเฮ้ยนี่โอ้พระเอกของช่องคืออย่างนี้วะ นั่นไปเอาของปูที่เป็นยังลูก มาแล้วครับมาครับ น้องมีคือเก่าแล้วครับดีครับสวัสดีครับ น้องมีสวัสดีครับ น้องข้าวหอมนะครับนั่น ของ เบาเมฆเบาอันครับ
รถอันนั้น
เซียนมีแต่เซียนทั้งนั้นแหละครับนี่
ได้รถอัน
เอาละครับ
พี่ว่าหัง ไหนก็พอ
ถอยมาพี่ถอยมาพี่เร็วลูกเร็วออกมาออกมาพี่เร็วพี่เร็ว เดี๋ยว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  ให้น้องมาก่อนมาพี่มาพี่มาพี่หนูมาพี่เร็ว
อีลงสิมานี่
พร้อมแล้วครับลองมือครับ ลองความเบาครับแต่ว่าลำตัวก็สิพานครับ ไปไปสุดๆเลย สุดๆเลย ปืดปืดปล่อยเรียบร้อยปล่อยปล่อยปล่อยแล้วครับ ชัดเจนบ่ชัดเจนบ่ ปล่อยเรียบร้อยพี่น้องแต่เห็นบอกบ่ แนมหาแนมหา ตัวนี้ของนาซักนะครับเด้อบางนี่ครับ บางเมื่อกี้หายครับ
ตัวนี้มาก ลำดาบเรียบร้อย
หายคือเก่า
หายหน้าวะไม่เป็นยังไง
อ้าวไฟขึ้นสองบังหายสองบัง
นี่ชัดเจน
ชัดเจนบ่
หัวเลยครับตรงๆ ใส่หัวตัวนั้นตัวโยกตัวไหล
เห็นแล้วครับ
หัวแทงมา
เห็นแล้วครับ
ชัดเจน นี่ นี่ซื้อหัวเลย หมุน ตีวงเป็นวงแคบๆหมุนรอบตัวเองเป็นวงแคบๆจัดๆเบาๆ
ใส่วะ โอ้พี่ของไฟเห็นแล้วครับ เห็นแล้วครับโอ้ลงแถวนี้แหละพี่น้อง นักหาง
สูงมึงวนเลยมึง
นักหาง
หัวนี่
โอ้ยหัวแล้วเสียบบ่โอ้โบกบ่เหลือ
นี่
โบกบ่เหลือ
เดี๋ยวเราเลย
มาทางเขาปั่น
ถือว่าโอเคถือว่าบ่ฟ้าวนะครับจูดบงไหนลงมองหันครับนี่นะครับ
อังค่า
ลาไปไม่ไป
ตามมาตึม
โอ้มันเบาอยู่ต่ำๆกำลังสิมี
60 64วะ
84วิครับโอ้ยบ่ผ่านครับ
อดรอด
บ่ผ่าน
ไล่ครับ
ไปโอ้ย
บ่ถึงร้อยบ่ผ่านพี่น้องใน84วิครับครับนี่ศูนย์นี่ครับบ่แบ่งจุดหัวครับผมไฟโบกเด้อครับเด้อ ออกมาใกล้หน่อยเด้อครับเด้ออันตรายครับ จุดหัวครับพี่น้อง
สิ่งหมา
ถอยหางครับ FC สอยถอยจุดหัวครับ หาเบิ่งหน้านะครับเด้อหาเบิ่งยากเด้อไฟโบกจุดหัวครับ
เล่นไปเลย
โอ้ โอ้ โอ้โอ้ดอกมาแล้วเห็น ชัดเจน
ตีกันเลย
ชัดเจนเบาเบา เบาเบาเบา โอ้พี่น้อง
ตีกัน โอ้ย เถียงกันเนอะเถียงกันออกหัวเนอะ
เบาครับเบาอะไรครับ แต่ว่าพัฒนาขึ้นอีกแล้วครับปกติขึ้นบ่ได้ซ้ำนี้เด้นี่ ชัดเจนครับนี่ครับนี่ครับนี่ครับ
ลาไปไม่ไป
ตกสาบ่จุ๋ม โอ้33ครับ
อันตรายครับบางนี้
จุดหัวครับ33บางเด้อบางนี่30เส้น
มันอยู่ตอนเช้าเว้ยกำลังอุ่นอยู่เนาะไม่ได้
โจนไฟครับ
นี่ครับ
งานโจรครับเจ้าโจร
30เส้นครับนี่
เรื่องขึ้นไม่ต้องทำนะครับ มาขึ้นแน่นอน
อย่าหันไปทางบ้านเด้อขอร้อง
หันไปแล้ว ให้บางไงคือบ่มาจุด
ขึ้นเสียฟ้าไหลจมดิน
นี่นะครับจอมลางผาน มันยังกระนมหาได้ผุนนะ ตั้งปลาเหี่ยว
ความดีบ่ปรากฏ
ยัดอีกปอกหนึ่งหางแน่นๆไปเลยแต่เอาขึ้นได้อยู่แล้ว เอ้าบั้งไฟรุ่นนี้ ยัดหางเท่านี้ขึ้นบ่ได้กัน
ได้ยังไม่ขึ้นบ่ได้ว่ามันปิดไปเลยแล้วเข้าใจกันหมด
ไป
หามังบังกันนะ
อย่าสิเล่นเด้อฟอออกเด้อ จุดแล้วครับเทียมเมืองแม่นครับ30 เซน
คุยลุยพุด
โอ้ โอ้ โอ้ชัดเจนครับชัดเจน
แลนจุยลุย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 
ชัดเจนเด้อครับมีบังครับบังต้องใส่สังกะสีครับ <laughs> ตุ๊บปุ๊บบังต้องใส่เล็กน้อย
นี่ครับบ้างครับผม
แลนเก๋
<laughs> นี่บังไฟนี่
ตั้มนี่
นี่นี่นี่โต๊ะเขาสวนนี่เห็นว่านี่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 
ตกน้ำดักเปะ
นี่นั่นไป ต้นพร้าวต้นพร้าว
โอ้เรียน
อีเปะ
เป๊ะ
ตายที
34
เดี๋ยวอะไรมากันไง
ตัวนี้50 เซน
ยังไม่รู้เนี่ยสูง
ตัวนี้บังโบก
ไอ้กินครับนี่เจ้าของไฟเด้อ ลงใส่บ้านไป คนนี้นะครับ
บางนี่ครับล่องมือเด้อครับนี่
รอดแล้วครับรุ่นนี้ครับ
โอ้บางนี่ครับให้เบิ่งชัดนี่ครับ คันขึ้นเสียบฟ้าไหลจมดินนี่บ่ต้องเอาถึง
ก็เนียนตัวนี้
เนี่ยแล้วมันก็นัดไปเรื่อยเลยล่ะ มันยากเนาะ
ลง
หัก
โอ้ย
หักจ่อยเอาอันนี้มาอันนี้มา
ร้อนต้องใส่หมวกเลยแหละ อากาศมันไม่ได้ร้อนแต่ใส่หมวกแล้วมันร้อนร้อน
คันบางนี่ได้ยินเสียงผู้เสียงหยังแตกตกใจเด้อครับจุดบังไฟเด้อครับเด้อ
โอ้ยหมอสูงเนาะ
นี่บ่ขึ้น
มันบ่หลุดดอก ขึ้นมันขึ้นอยู่แล้ว
นั่นแหละเออ
จังสิขึ้นต่ำขึ้นสูง
เขาเหตุการณ์บ้านจะไปกวนเขาอีหยังไปเหตุเขาอีหยังเยอะมา
บักเลือก
พร้อมขึ้นฐานครับเอาฐานลงมานอนใส่เอา
คนแน่นอน
โอ้บางนี่ครับอันตรายมากครับใหญ่ ทั้งใหญ่ทั้งยาวครับ
ไปมาสู่กัน
ทั้งใหญ่ทั้งยาวบางนี่ครับ
เนี่ยกับจูเนี่ย
สองบังร่วมกันนี่หอลอยแล้ว
เอาหาสิบไพ่นี่
พี่ร้านนี้แข็งๆในเรื่องมันสิ ห่าน
บอกนี่คือแล้วหาที่ไฟเลยหาสิบไป
พี่น้องครับบางนี่บ่แม่นบางธรรมดาเลยครับ
แย่แห้งเลยเพื่อน
เกือบโล่งเลยนี่
กันไปเด้อเขาบอกเนี่ย
พอเรียบร้อย ให้ลงจากฐานบอกเจ้าที่เจ้าทางบอกไม่นั่งเท่านี้
เอาเส้นไว้มาเส้น
จงโชคดีโชคหมานเผาออกมา อันตรายครับอันตรายบางไงครับ เอา โอ้ บุญแล้วหัก โอ้ยยังไปครับยังไปโอ้ย หาย จำฟ้าเลยพี่น้องแต่หาโบกอยู่ครับ ยังไม่ทันติดครับยังหาอยู่ครับ กรรมการยังแนมหาครับไม่ทันติดครับ ขึ้นสูงเหลือเกิน ตัดเวลาแล้วครับ สรุปแล้วหายครับหานาทีผ่านไป
สุดผีว่าใช่ไหม
300หายครับ ของนาซักได้ทีนึงครับ ได้คะแนนอยู่คนเดียว <laughs> ครับจุดบังไฟร่องจิตเจียร่องความเมาของโบครับ เทกะบ่มีกล่องจับเนาะหายเกือบสุบังพี่น้อง เลยบ่มีเวลาเลย ครับคลิปนี้ก็เอาไว้สำนี้นะครับพี่น้องครับพบกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ